ในนามตัวแทนเจ้าภาพกราบขอบพระคุณในทานน้ำจิตทานน้ำใจอันใสสะอาดของท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานฌาปนกิจประชุมเพลิงคุณพ่อหลวงผัด ปันลำผู้ไวชน ในวันนี้หากแม้ว่าท่านจะเดินทางกลับยังภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพคิดสิ่งใดสุขสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา สะดวกโยธินทุกเส้นทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณนะครับสังขาราสัสตานัตถิ สังขารทั้งหลายคือปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเที่ยงยั่งยืนไม่มี เอวังสังขาราโลกัสมิงวตันติอนิจจังมะตะกังชาเปมิทุกขังมะตะกังชาเปมิอนัตตนังมะตะกังชาเปมิหัง ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อหลวงผัดปันลำจงไปสู่สุคติสู่สุคติสัมปรายภพที่เบื้องหน้าด้วยเถิดลดมือลงไว้อาลัยสักครู่ครับ โลกเฮานี้หนอพอดูยอกย้อน ดูหนักดูคนสะท้อนจิตใจ บึดระคมตุ๊กบึดกลับชื่นใจเป็นละครในโลกาโลกกว้าง สูงต่ำปานกลางไผบาได้ตกแต่งสร้างหากกำนำต่างแต่งคิด หรือพรหมลิขิตแบ่งเส้นชีวิตเพื่อมีบทบาทถ้อยลีลาโศกเศร้าต่างคล้อยโดยวาสนาคนเฮาเกิดมาก็เพียงเต่าที่ทำมาหากินเลี้ยงต้องเลี้ยงใส่ คือพออยู่ได้เป็นมือเป็นวัน เกิดพ้องเถอะครับคนเฮาบางครั้งก็เหมือนลับฝันหันปะกันตึงวันก็จากกันไปจอยชีวิตของคนเฮาก็เปรียบเสมือนกับหิ่งห้อยบึดแจ้งบึดบอยเป็นครั้งเจนได้บาตายตึงบ่ได้ย่างก้อยฮิก้อยสร้างกันไป บางคนขับรถปิกอัพกับหัวอกหัวใจ บางคนกระเตียวไปหัวใจก็เศร้า บางคนชอบกินเบียร์บางคนชอบกินเหล้าเอาอย่างบันแน่สักรายสิ่งที่แน่แท้ก็คือความตายเป็นเจ้าเป็นนายขวางอยู่ตั้งหน้าถึงบอกว่าจะเป็นคนตุ๊กคนจนคนมั่งคนมีคนดีคนหายสุดท้ายต่างก็ต้องมอดไม้เป็นดิน แม้แต่ตุ๊กพระผู้ดีสงสิ่งก็ยังโม้ชีวิตนอนตายกว้างหน้า จะเอาอย่างดอกพ่อลูกแม่ป้าแผ่นพระสุธามันยังนาน บยิงบาพาก้อนตีเต่าหัวจ้างยังหูแตกบ้างเป็นหอยหิงหาไปเต้นมาต้องไปถอยเงินกองเต่าดอยเอาไปบ่ได้อันพนมมือขึ้นกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใด ที่ลูกหลานได้กระทำไว้ต่อคุณพ่อหลวงผัน ปันลำตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้พ่อหลวงผันปันลำได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้กับลูกหลาน บัดนี้ได้นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยตะคบน้ำหอม ได้มาขอขมากรรมจากพ่อแล้ว คือป่อได้ไปอาศัยที่ผาสาทคำยอดซ้อยอดซ้อ งบนสวรรค์วี มา บน เออ พ่อ จ้า พ่อพ่อ พ่อเป็นนาง ครู ผู้สอนแต่ตอนเดิ ต้น พ่อทุกคน อุดม พรหมวิหาร พ่อ มีเมตตา กรุณา มุทิตาการ พ่อมีญาณอุเบกขา เป็นอารมณ์